สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูมยุรานะคะ ในสาระเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ซึ่งอยู่ในรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มีหน่วยการเรียนรู้อยู่ 4 หน่วยด้วยกัน หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นั้นจะเป็นเรื่องของเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็คือการเขียนโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คือในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศ และหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 จะเป็นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานั้นนะคะ มีขั้นตอนนะคะในการใช้เหตุผลดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อให้เห็นปัญหาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่ 2 คือหารูปแบบของปัญหา จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะมาแยกส่วนที่เป็นส่วนสาระสำคัญของปัญหาค่ะ และขั้นตอนที่ 4 นำวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งการนำมาจัดเป็นลำดับขั้นตอนนี้นะคะ เราเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ อัลกอริทึม จากการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนั้นนะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ซึ่งมีสถานการณ์อยู่ว่า โป้กำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่องและพักรับประทานอาหารกลางวันในเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ซึ่งมีตารางกำหนดการฉายภาพยนตร์ดังนี้นะคะ อันนี้เป็นตารางการฉายภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูหลบให้นิดนึง โอเค สำหรับเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของมนุษย์ยักษ์จอมพลัง อันนี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ เริ่มฉายตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงนะคะ ตามตารางนี้แหละนะคะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 มี 6 เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องก็จะกำหนดเวลาตามตารางนี้เลยนะ ทีนี้เราจะมาใช้เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ อย่างแรกเลยเรามาจัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์กันก่อนนะคะ แบ่งเป็นช่วงก่อน 12:30 น.นะคะที่จะฉายก่อน 12:30 น.มีเรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลังเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์เรื่องซูเปอร์แมนแล้วก็ มหาสงครามล้างจักรวาลทีนี้ จัดอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ ฉายหลัง 13:30 น.ก็จะมีเรื่อง มนุษย์แมงมุมเทพเจ้าสายฟ้า ซูเปอร์แมนนะคะมีอยู่3เรื่อง ค่ะเมื่อจัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะคะในขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการจัดเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงเช้านะคะซึ่งช่วงเช้าก็คือตั้งแต่ 9 นาฬิกาไปจนถึง 12:30 น.นะคะเรื่องแรกเลยนะคะที่ เด็กชายโป้นะคะเลือกชมก็คือ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลังนะคะต่อมา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ และ ต่อมานะคะ 11 นาฬิกาถึง 12:30 น.นะคะเรื่องมหาสงครามล้างจักรวาล นะคะจะเห็นว่า ไปจบตรงที่ 12:30 น.เป็นไปตามเงื่อนไขเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่าจะพักรับประทานอาหารกลางวันใน ระหว่าง 12:30 น.ไปจนถึง 13:30 น.นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะมาจัดเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงบ่ายนะคะซึ่งจะเริ่มในเวลา 13:30 น.นะคะเรื่องแรกเลยไปจนถึง 14 นาฬิกานะคะเรื่องมนุษย์แมงมุมนะคะจาก 14 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกาก็จะเป็นเรื่องเทพเจ้าสายฟ้า และเรื่องสุดท้ายนะคะ 15 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาเป็นเรื่องซูเปอร์แมนที่เขาเลือกดูเรื่องซูเปอร์แมนในช่วงบ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงเช้าเนี่ย มันไปซ้อนกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ จะเห็นว่าโป้เนี่ยสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนชมภาพยนตร์นะคะจะออกมาเป็นตาราง ดังนี้นะคะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลัง 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ 11 นาฬิกาถึง 12:30 น.เรื่องมหาสงครามล้างจักรวาลแล้วก็พักรับประทานอาหารในช่วงเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ค่ะ จากนั้นเป็นช่วงบ่ายนะคะนักเรียน ก็จะเริ่ม 13:30 น.ไปจนถึง 14 นาฬิกานะคะเรื่อง มนุษย์แมงมุมนะคะ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเรื่องเทพเจ้าสายฟ้าและเรื่องสุดท้ายเนี่ย 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเรื่องซูเปอร์แมนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการ ใช้เหตุผล ในการแก้ปัญหานะคะ ทีนี้เรื่องต่อมาเนี่ยเป็น เรื่องของการทำนายนะคะทำนาย ผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายหรือที่เรียกว่าอัลกอริทึมเนี่ยจะมีบัตรคำสั่งที่ถูกนำมาแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเพื่อ ให้มีความชัดเจนและเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ จะมีบัตรคำสั่งเดินซ้ายนะคะ บัตรคำสั่งเดินซ้ายบัตรคำสั่งเดินหน้า เดินลง และเดินขวานะคะ จากการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายนะคะคุณครูมีสถานการณ์ตัวอย่างให้นักเรียนรับชมนะคะ เด็กหญิงปูเนี่ยต้องการหาทางกลับบ้าน ปูต้องกลับบ้านด้วยเส้นทางใดจึงจะถึงบ้านเร็วที่สุด โดยปูสามารถเดินได้เพียง4ทิศทางเท่านั้น และต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆค่ะ ก็จะเดินตามบัตรคำสั่งนะคะก็จะมีการ เดินไปทางซ้ายขวา เดินลงเดินหน้านะคะ เส้นทางที่1นะคะ จะปรากฏสิ่งกีดขวางนะคะแล้วก็เป้าหมายคือบ้านนะคะสำหรับเส้นทางที่1นะคะเดิน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้งและ7ครั้งนะคะ ตามทิศทางนะคะ ตามบัตรคำสั่งนะคะนักเรียน ทีนี้มาดูเส้นทางที่2บ้างนะคะ เส้นทางที่2นะคะก็จะเดินขวาเดินขวา เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลงอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็เดินซ้ายนะคะก็จะถึงบ้านนะคะอันนี้คือเส้นทางที่2เดินทั้งหมด7ครั้งเช่นกันนะคะ และเส้นทางที่3นะคะ เส้นทางที่3เดินลง1ครั้งเดินขวา เดินลง เดินลงอีก1ครั้งจากนั้นเดินขวาก็จะถึงบ้านนะคะ และเมื่อ เราลองคิดวิเคราะห์ทั้ง 3 เส้นทางแล้วเราก็นำมาเปรียบเทียบนะคะ เส้นทางที่1เนี่ยเดิน 7 ครั้ง 2 ก็ 7 ครั้ง เส้นทางที่3นะคะก็ 5 ครั้งนะคะ ดังนั้น ปูเนี่ยจะกลับบ้าน ถึงบ้านเร็วที่สุดโดยใช้เส้นทางที่ 3 นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ และการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายค่ะ และเรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ